บอกตาแดงนิดตาแดงนิด
อ๋อ
ไม่ลองตีเล็กไปก็อยากได้บ่
ฮะ
ก็อยากได้แหละ
หินเหล็กไฟ
หินเหล็กไฟอ่ะ อันนี้ไม่ใช่วงดนตรีนะครับนะ
ครับ
<laughs> แต่เป็นหินเหล็กไฟของเตะ
ครับ
เนี่ยไอ้บอโซโล่นะ อ๋อติดกล้องเตะเลย
จุดบุรีรูปแบบ
อ๋อถ้ามา คือถ้ามาจุดอะไรก็ได้
ครับเอาออกไว้
<laughs> อ๋อ นี่เป็นซุ้มของป๊ะป๋าน้องต้นวง south pradise ครับ ต่อไปก็เดี๋ยวจะเปิดร้านอีเลเว่นเซเว่นนะ
เซเว่นเซเว่น
ถ้าใครอยากจะไปบอก
ตอนนี้ก็ขายอยู่น้ำจีนขายกันอยู่
ก็ เปิดแล้วใช่ไหมบอก
เปิดแล้ววันที่ 12เปิดแล้ว
เปิดแล้วเปิดแล้ว อันนี้
ขาย
เป็นมันเป็นหินจริงๆหินไหนได้บอก
เนี่ยหินไฟ
หินไว้เลยเหรอ
ก่อน นี่ตีแบงออกมา
อ๋อ มันแบบเป็นก้อนใหญ่เลยแบบ
เป็นก้อนใหญ่
อืม เออเป็นก้อนจริงๆเลย
ครับคนทำไมก่อนว่าปืนกาบซีล่าไง
อ๋อก็ใหญ่นะบ่
ปืนกาบซีล่าเนี่ยเขาทำเป็นส่วนที่เป็นนก
อ๋อ อ๋อ
พอจะยิงนี่ก็พอซับปั๊บตุ้ม
อืม
เนี่ยมันเป็นจุดยิงปืนเลย
อืม อ๋อ
ครับเรียกที่เขาเรียกกาบซีล่าก็คือกาบหินเลยที่นกมันนั้น
ครับครับ
เปิดงานนกพอซับไฟมันแหลบ
อ๋อ
ตุ้ม
อ๋อ
เนี่ยปืนกาบซีล่าเขาใหญ่ซีล่าเนี่ย
อ๋อ
ปรินนี่แหละ
ครับครับ
ครับปรินมันแปลว่าหินเหล็กไฟ
อืมตีนของบ่นี่หรือไม่เปื่อยนะ
ไม่มันไม่เปื่อยนี่มันเป็นหินแต่
ครับเราอาจจะไม่ชอบเพลงเลเก้จนลูสเกินไปแต่ว่าเราก็ไปที่ไหนเราพยายาม
ผมก็เห็น มันก็เห็นหลายๆประเภทแต่ว่าคือ แต่เวลาตีมัน
พาเพลงเลเก้นะครับพาเพลงของบ๊อบมาเล่
ตุต้องเปื่อยกัน
อ๋อไอ้นี่กูเล่นนี่
ไปตีโจทย์ในแบบของเราให้ชาวต่างชาติได้ฟังนะครับ
อ๋อ อ๋อ
South Paradise วันนี้ขอบคุณมือกลองนะครับที่
อ๋อแสดงอันนี้อ้วมันเลย
ท้องแท้
น้องไรทีพี่ต้น
อ๋อป้านเลยป้านเลย
ถ้าว่าลูกหินลูกรังมันออกไฟกันแต่ว่ามันเปื่อย
สุภาพบุรุษบราเดอร์นะครับขอบคุณน้องไม้นะครับ
มันไม่ใช่ไอ้นี่มันคมมัน
อ๋อ ครับครับ
ครับผมข้างหน้ากำลังกราฟฟิตี้นะ
โอ้ทำหัวตะนูทำมีดเนี่ย
โอ
ครับ
ทำมีดทำหัวตะ
้
ด้านหน้านะครับ
นู
เชิญไปดูได้นะครับ
คนแต่แรก
กราฟฟิ
ครับ
เนี่ยนี่ยิงสัตว์ได้นะ
จะเพลงนี้เดี๋ยวพบกันดีเจต่อนะครับ
โอ้นี่นะ
ไปในสไตล์จับ
โอ้
เนี่ยที่ก็เรียนเอามาทำเป็นสร้อยคอ
อันนี้กล้องเตะเลยวะนะ
แท้ตุกนั้นเลย
อันนี้ถ้ามาทำหลกดอกได้
เนี่ย
หลกดอกเตะว่าก็ยิงสัตว์นะ
นี่ยิงสัตว์เลยครับนี่
อืม
อินตาแดง
เพลงหลายๆเพลงที่ฟังแบบแปลกก็คือเพลงของ
สมัยนู้นนั่นน่ะ
อืมครับครับ
นั่นเลย
อ๋อแบบนี้เลยนะ
ต้นนะครับ South Paradise
นี่เลย
โอ้บ้าน
ที่เรา รังสรรค์ขึ้นมานะครับใช้คำว่ารังสรรค์กัน
กล้องเตะกล้องเตะ <laughs> กล้องเตะเลย
ขอบคุณทีมงานที่ว่าขอทานที่แวะมายืนด้วยนะครับนะบอมมินะครับ
อ๋อ เพราะว่าแต่บ้านมันมีบ่แต่ว่ามันจะเปื่อย
มันเป็นหินลูกรัง
มันจะเป็นดอกลัง
เป็นหินลูกรังเพ่ผมไปแล่มาแล้ว
อ่า มัน ไม่ถึง
ครับมันไม่ถึงอายุไม่ถึง
ไม่ถึงอันนี้กล้องเตะเลย
ไอ้นู้นชื่อภาษาอังกฤษมันเชิด แต่อันนี้มันฟริน
เชือด อันนี้ฟริน
ครับ
ฟรินคือแปลว่าหินเหล็กไฟ
C H ฟรินแปลว่าหินเหล็กไฟ
ถึงแต่เชือดนี่แปลว่า
เชิด เป็นหินชนิดหนึ่งกัน CHERT เชิด
ครับแต่ว่ายังไม่ถึง
อายุมันไม่ได้
เหมือนว่าอายุไม่ถึงอายุไม่ถึง
ไอ้นี่ถ้ามัน
อืม
ไฟเพ่แล้ว
อ๋อ อ๋อ โอ้บ้านเลยไปอันนี้ใกล้เป็นจุดป่ะนะ
ครับเป็นจุด
ครับ นี่อะไรป่ะนะ
ข้างบนนี่ก็ fire starter kit
ครับ
จุดไฟ
อ๋อ
starter
อืม
อันนี้ Flintstone necklace
ครับ
สร้อยคอ
อืม
หินเหล็กไฟ
หินเหล็กไฟ
จึง arrowhead จึงหัวธนูกันเลยครับ
ครับ ไปเลยป่ะ ต่อไปก็น่าจะใกล้แต่ด่านอีเลเว่นเซเว่นนะ น่าจะมีตังโจ้ เพื่อใครสนใจ
ผมทำ บายใจนี่ไม่ได้ว่าทำการค้าอะไรไหม
บายบายใจ ครับไม่เพื่อใครสนใจไอ้นี่ก็มีใครเป็นจุด
เป็นจุด ย้อนยุคต่อให้ใครอีก
อ๋อ
จุดไม่เอาแล้วปันนี้ไม่เอาเอาปันนี้
จัดเจนเลยจัดเจนเลย
บายใจ
มีบ้านกัน
นี่เรียนยอส่วนกับควานหินกับ
อ๋อนี่กล้องเตะเลยนะ
หินเหล็กไฟกัน
อืม
หินเหล็กไฟไป
ไอตัวตีนี่เป็นอะไรอ่ะ
เป็นเหล็กกล้ากับตะไบเล็กต้องเอาเหล็กที่มีคาร์บอนสูงๆไม่งั้นมันไม่ออกไฟ
อ๋อ อ๋อ นี่ แสดงว่าโปนี่คือรู้จริง
ครับ
<laughs> รู้จริงรู้จริง
นี่เวลาแกะเนี่ยยาก
อ๋ออ๋อ
ไอเนี่ยแกะต้องใจอุปกรณ์นี่อ้วนเป็นทองแดงอยู่ แกะค่อยๆตอก
อ๋อ ครับ
ตั้งทับต้องเอาลูกตีเปี้ยเปี้ยมันค่อยๆตีใบตี
อืม ครับ
คนโบราณเขาใช้ก้อนหินนะ
ครับ
ก้อนหินตีกันไปเนี่ยตีมันมีก้อนหินเป็นก้อนตี ตีไปเรื่อยตีไปเรื่อยจนขึ้นรูปได้
อ๋อ อ๋อ
มันมีวิธี
ครับครับ
ฝรั่งมันจะมีทีมเนี่ยมันจะเล่นของมันเนี่ย
อืม
มันเป็นของต้นไม้ป่าควานหินเป็นขนลมเหมือนกันต้นเท่านี้ลม
อืมแสดงเป็นหินแต่ว่าแข็งแกร่งนะแข็งแกร่งเลย
แข่งกับฟรินเลยแปลว่าหินเหล็กไฟเลย
อืมฟินเลย อืม
มนุษย์หินฟลินสโตน
<laughs> จัดเจนเลย่
ใช
จัดเจนจัดเจน
<laughs>
ก็ถือว่าไม่เป้งไม่เป้ง
กับเอา ย้อนยุคให้เด็กรุ่น
กรอบจุดกรอบจุดในนี้ก็มีอันนี้นะป่ะนะ
ใหม่เพราะว่าคนที่ใช้อุปกรณ์ประเภทนี้ตอนนี้ก็ตายไปก็หมดแล้วอายุ 80 90แล้ว
อืม ครับครับในนี้มีอะไรบ้างบ่ในเราลองเกเลยแล้วกัน
เนี่ยในนี่มีเนี่ยครับ
เราลองเกเลยดักจุด
เนี่ยจุดเนี่ย
เอาจุดนี้เหรอ
นี่เลย
อืม
นี่
คือถ้าเปิดตุ้งปุ๊บ300ก็คือ
เนี่ยมีเนี่ย
มีจุดมีนี่มีนี่มีนี่อ๋อกลับเลย
อันนี้เลยครับนี่ครับ
ก็น่าสนใจครับเนาะ พี่ลงมาใกล้เลย มาตั้งบูธได้เหรอ
กลอง
ฮะ
กลองครับทำกลองมาก็ทำกลอง
ไอ้นะ ฮะ
กลอง
ลองอ่ะโซโล่โซโล่ มันเป็นกลองอะไรมั้ง รีวิว ไม่แนะนำเพื่อว่าใครสนใจใช่ไหมเนี่ย
ได้ตัวนี้เป็นไม้มะม่วงครับ
ฮะ
ไม้มะม่วง
ไม่มะม่วง
ใช่ครับ ใช้หนัง แกะ
ใช้นั่งเกะ
หนังแพะ หนังแพะ
นั่งเปะ
หนังแพะ
ก็เป็นกล้องแปลกอีกอย่างหนึ่งก็อยากอะไรนะ
นายามิงกิ
นายามิกิ
ใช่ กองนายามิงกิ
ลองโซโล่
บรรยากาศความดับ อีกทีนะครับ จริงครับแค่ไม่เป็นงานของดีเจแต่วันนี้ขอบคุณที่ให้โอกาสของวงดนตรีแสดงสดมาร่วมแจมด้วย
อ๋อ ก็ตีประมาณนี้
ครับ
ไอตัวใหญ่ตัวใหญ่เนี่ยอะไร
ใหญ่
เหมือนกันไหม เดี๋ยวก็เลยตัวใหญ่ปะ
ตัวใหญ่ ไซส์มันจะใหญ่กว่าครับ อันนี้มัน8 นิ้ว
อ๋อ
อันนี้จะ6
อันนี้ยกนิ้วเหรอ
ใช่ครับบน6 นิ้ว สั่งทำได้ครับ ตัวนี้จะเป็นเว็บไซต์อินสตาแกรม
อืม
ครับ
อ๋อเนี่ยอ๋อถ้าใครสนใจก็ไอติดต่อตรงนี้เลย
ใช่ครับ
โอเคครับผม
ได้ครับ
อยากฟังเสียงหน่อยนี้
นี่ครับตัวนี้ไม่ตั้งหลัง
เออเสียงดีนะ โอ้ต้องตีเป็นกัน
ครับ
<laughs> ว่าไปปกติว่าเดี๋ยว พอปกติเดี๋ยวพอจับอย่างนี้
ใครทำใจ
ได้ทำไม <laughs> กับพอน้องต้นก็เป็นสายดนตรีเลย
คนไทยทำ
อะไรทำนะ
ฝีมือ
พี่มือดี
ก็มีโรงงาน
ทำเองเลยเหรอ อ๋อเป็นงานนั้นเมดนะ เมดเลย
กลึง
กลึง
ไม้มะม่วงป่า
ใช่ไหมเลยนะ
มะม่วงครับ
มะม่วงเลยมะม่วง มะม่วงมะม่วง
ม่วงป่า
ม่วงป่าอ๋อ ประมาณม่วงขั้นนะมั้ย ประมาณม่วงขั้นนะมั้ย
ใช่ครับ
อ๋อ
ไม่ใช่มงกัน
โอเค ก็ได้ความรู้มากๆครับผมขอบคุณมากๆครับ ดีครับดีครับ
ครับพี่ผมครับ
ครับผม
เปิดดูก่อน
ไปดูไปดู วันนี้ก็เป็นงานดำดับก็เรียกว่าเป็นการโชว์ จัดบูธครับจัดบูธโชว์สินค้า ตรงนี้ก็เป็นกลอง นี่ก็เป็นหินเหล็กไฟในยุคสมัยก่อนยุคโบราณ ก็เป็น คุณพ่อของน้องตนโซบะได้ครับนะ ถ้าใครสนใจอยากจะ อุดหนุนต่อไปก็คือจะตั้ง โชว์อยู่ที่ร้านนี้เลเว่นเซเว่นครับผม ต้องมีบ่นะต้องมีอีกเว้นนะบางเพื่อใครสนใจบ่
อ่าครับครับเพื่อไป
บางที่คนเขาตีไม่เป็นหรอกแต่เขาอยากเก็บไว้
อ่าอ่า ครับ
อยากเก็บไว้ใช่ไหมเนี่ย
เป็นภูมิปัญญาของคนแต่แรกเป็นอุปกรณ์ของคนแต่แรก
ครับผม เป็นภูมิปัญญา ลองตีไหมตีบ่
อย่างนี้ครับ
ตีไหมแบบ ครับอันนี้อุปกรณ์กับ
ครับอันนี้เป็นวัสดุเชื้อเพลิง
ครับ
ทำมาจากพืชต้นพืชบ้านเราคือต้นเตารางนะครับนะ
อ๋อใหญ่ตัวรางของโบใหญ่ตัวรางนะ
ต้นเตาราง
บางแห่งใหญ่ตัวใหญ่นุน
นุ่น
แต่ของโบใหญ่ตัวราง
เนี่ยจับมาถึงไอ้หินไฟตี เชียงไว้นะครับ
โอ้ก้องเตะเลย
มันก็ติดไฟ
อันนี้ผมก็เลยดีกว่า ชัดเจน
ครับ
คือพอติดก้อยเลยทำอะไรก็ได้
ครับแกเอาไปก่อไฟอะไรได้
โอเคโอเค บ้านเลยบ่ ถึงเวลาดับกันป่ะนี่
ปิดคว้า
เป็นกว่า
เลิกจ่ายปิดคว้า
<laughs> บ้านเลยบ่ โอเค
ก่อนนี่ก็จ่ายตีเป็นและจ่ายได้เป็นสิบสิบปี
10 ปีเลยบ่
อยู่ได้ผมพบคนแก่ๆเขาพาก่อนเต่าเนี้ย
โอ้ จับ
ซึ่งเล็กตีนี่โค้งเลยเขาตีเขาว่าเขาจ่ายเป็นสิบสิบปีเลย
โอ
เขาตีเป็นเขาจ่ายเบาๆแล้วเขาตีเบาๆกับ
้ โอ้มันไม่เย็นไหมโอ้ไม่เย็นนะ
ก็คิดแล้วว่า ก้อนเหล็กนี่
จับผม
ก้อนเหล็กนิดเดียวนี่ ก้อนเหล็กไฟออก
โอ้
เป็นไฟไป
กล้องเตะ
มันอยู่ที่เราตี
กับกล้องเตะเลย
ครับ ถ้าตีเป็นนี่
คือนั้นก่อนเหล็กกันอย่างติดก้อย
ครับนี่จ่ายได้นานนี่คนตีเป็นนี่อยู่นานมาก
โอเคเลยสุดยอดเลย
แต่ถ้าว่าหินชนิดอื่นมันจะเปื่อยมันจะแตก
อ๋อใช่อันนี้ก็เป็นหลกดอกนะ
มันต้องไปแกะ
อันนี้สามารถยิงสัตว์ได้
หินไฟ ครับ
ในยุคสมัยก่อนนะ
กาว่าทำว่าฮอกว่าตะนู
โอ้โหว่าแต่นู่ โอ้สุดยอดเลย อันนี้โบราณจริงๆโอเคก็ได้ความรู้พอสมควร
ของโบราณ ครับ
นะ ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆครับผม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  <laughs> นี่ครับ ก็ได้ความรู้พอสมควรครับก็เป็นบรรยากาศของงานดำดับ อันนี้ก็ผมเป็นป้าท่านผู้ชมมา เดินเลยบรรยากาศของงานดำดับ ครับผม ก็นี่ก็มีเว้นรายการที่มอกตามมากันครับวันนี้ ครับ อันนี้ก็คุณสตูลครับผม นี่ก็ทีมอ่านของ
กับโตโยต้าครับโตโยต้าโตโยต้าครับ
โตโยต้า ก็เป็นเว้นรายการที่มอกตากันครับผม
ครับ เป็นรายการครับ
ก็ชัดเจนครับผม ก็เดี๋ยวไปเลยไอ้นู่นไอ้ที่ว่าพอตีไว้พอหลังต้น ครับ ก็เป็นน่านโบราณน่าสนใจน่าสนใจ เดี๋ยวเราจะเก็บบรรยากาศไปเลยครับท่านผู้ชม สวัสดีครับดาบอน
เอาดาววันที่เราเนี่ย
สวัสดีครับ ผม
โปรดิวเซอร์ไปนะผมปอนครับ
ปานผมปาน
ปานครับ ปาน
<laughs> อันนี้ก็เป็นมือเซ็กซ์วน เป็นนาปอนมิสเตอร์พอนไกล
ใครไปเยอรมัน
ออกไกลไปเยอรมันนี่แหละตอนนี้เหลือแต่มิสเตอร์พอนอย่างเดียวครับผมกับ เป็นมือเซ็กซ์วน ครับผม ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> ครับผม